5 สาเหตุลดน้ำหนักแล้วผมร่วงนะครับ มีคนถามผมที่คลินิกความงามเยอะมากเลยว่า ถ้าเกิดว่าลดน้ำหนักแล้วผมร่วงนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะผมลองให้ทุกคนลองเรียบเรียงดูนะครับ เวลาลดน้ำหนักแล้วผมร่วงเนี่ย มันมักจะเกิดขึ้นประมาณ 3-6 เดือนหลังจากที่คุณเริ่มลดน้ำหนักทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะเหตุผลก็คือข้อที่ 1 คือเวลาที่เราลดอาหารเร็วๆเนี่ยร่างกายตกใจ อย่างเช่น ปกติคุณทานมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น3มื้อใช่ไหมพอคุณตัดมื้อหนึ่งออกไปเหลือแค่2มื้อเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อาหารจะหายไป 1 ใน 3 แล้วร่างกายก็ตกใจเลย เขาเรียกว่า crash diet C R A S H วรรค D I E T เขาเรียก crash diet คุณไปพิมพ์คำนี้นะครับสากลมากเลยนะครับ คนที่อยู่ในวงการลดความอ้วนที่ต่างประเทศเนี่ยเราจะเข้าใจคำนี้ว่าลดปริมาณอาหารลงนะครับประมาณ 1 ใน 3 เป็นอย่างน้อยหรือบางคนเนี่ยทำ intermittent fasting ก็คือเหลือ 2 มื้อ ก็คือหายไปมื้อหนึ่งนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอปริมาณสารอาหารมันลดลงเร็ว ร่างกายตกใจ ร่างกายก็เลยบอกว่าเฮ้ยอาหารไม่พอใช้หรือเปล่ากำลังเข้าศึกสงครามหรือเปล่านะร่างกายจะคิดไปประมาณนั้นนะครับ ร่างกายก็เลยลดการส่งโปรตีนไปที่เส้นผมทำให้ผมร่วง ภาวะที่ 2 ก็คือเวลาที่คุณลดความอ้วนนานๆ แล้วปรากฏว่าสารอาหารไม่พอโดยเฉพาะโปรตีนกับธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กกับโปรตีนเนี่ยมันจะรวมกันครับในร่างกายกลายเป็นเม็ดเลือดแดงดังนั้น ปริมาณเม็ดเลือดแดงที่ลดลงเกิดจากโปรตีนหรือธาตุเหล็ก หรือทั้งสองอย่างเนี่ยไม่เพียงพอจากการควบคุมน้ำหนัก ดังนั้นเวลาที่คุณลดปริมาณอาหารเร็วจนเกินไป ติดต่อกันหลาย ๆ เดือน คุณจะเริ่มมีภาวะโลหิตจาง อันนี้สามารถตรวจโดยการเจาะเลือดมาดูได้ว่าคุณเป็นโลหิตจางไหม ข้อที่ 3 คือคุณขาดวิตามิน จะเจอบ่อยๆ ในคนที่รับประทานอาหารเนี่ยน้อยลง แล้วทำให้สารอาหารบางอย่างไม่ครบถ้วน โดยเฉพาะวิตามินซี วิตามิน B5 วิตามิน B7 วิตามิน B9 เหล่านี้นะครับ มันจะช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผม เวลาคุณขาดวิตามิน C B5 B7 B9 เนี่ย มันก็เลยทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยหลุดร่วงง่าย ดังนั้นใครก็ตามกำลังจะลดความอ้วน กลัวว่าตัวเองจะขาดวิตามินเหล่านี้ คุณหาวิตามินเหล่านี้หาซื้อได้นะครับ แต่แนะนำว่าควรเลือกวิตามิน C และวิตามิน B ที่ผมแนะนำเมื่อกี้เป็นจากธรรมชาติ ถ้าใครหาตัวอย่างไม่ได้ ดูตัวอย่างจากที่ผมทานอยู่เป็นประจำและให้คนไข้คลินิกทานก็ได้ ชื่อ New CB นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าวิตามิน แล้วส่งข้อความไปใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้ สอบถามทีมงานผมเรื่องวิตามิน New CB ได้เลยนะครับ แล้วทีมงานผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ข้อที่ 4 คือขาดแร่ธาตุแต่จะมีแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่อยู่ในเนื้อสัตว์ แล้วบางคนเนี่ยกินเนื้อสัตว์น้อยลง กินไข่น้อยลง กินนมน้อยลงเสร็จปุ๊บทำให้ร่างกายเนี่ยขาดแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสังกะสีนะครับ หรือ zinc SINC นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่โอเค อันเนี้ยเจอน้อยคนที่ขาด zinc นะครับ ผมเลยไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าใครก็ตามมีปัญหาผมร่วงไปที่คลินิก คุณหมอเขาจะให้ chelated zinc นะครับ มาเป็นอาหารเสริมเพื่อบำรุงรากผมลองสังเกตดู ข้อ 5 สุดท้ายอันนี้เจอเยอะมาก บางคนมีความเชื่อแบบโบราณนะครับ โดยที่เป็นความเชื่อที่ผิดว่าโปรตีนกินแล้วอ้วนนะครับเขาก็เลยตัดโปรตีนออกไปมากจน ใช้คำว่าร่างกายขาดเลย ร่างกายก็สร้างคอลลาเจนไม่ดี ร่างกายก็สร้างเคราตินที่เส้นผมไม่ดีถูกต้องไหมครับ ดังนั้นก็เลยทำให้เส้นผมเนี่ยมันหลุดร่วงง่ายและเส้นผมไม่ค่อยแข็งแรงดังนั้น รับประทานโปรตีนให้เพียงพอจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับ ดูแลเส้นผมทำให้ผมไม่ร่วงได้นะ แฟนผมผมไม่ร่วงเลยนะครับ หลังจากที่ลดความอ้วนตัวผมก็ผมไม่ร่วงเลย หลังจากที่ลดความอ้วนเพราะเรารู้เรื่องนี้ก่อนตั้งแต่ 11 ปีที่แล้วทำให้ผมเนี่ยรับประทานโปรตีนเพียงพอสำหรับใครก็ตามนะครับ ชอบโปรตีนจากธรรมชาติก็กินจากอาหารได้เลยครับ ไข่นม เนื้อสัตว์ทุกชนิด ถั่วและธัญพืช แต่ถ้าใครก็ตามบอกว่ากินแล้วแต่มันไม่พอสามารถเลือกเป็นเวย์โปรตีนเสริมก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าเวย์โปรตีนที่เหมาะสำหรับคนที่ลดความอ้วนคือต้องไม่ผสมน้ำตาลเลยนะครับ ผมมีแนะนำเวย์โปรตีนจากนมกล่องสีชมพู เวย์โปรตีนจากพืชกล่องสีเขียว ใครอยากดูส่วนประกอบที่ผมทานอยู่เอง แล้วก็แฟนๆในเพจเนี่ยทานอยู่ด้วยนะครับ สามารถสอบถามทีมงานใน LINE แอดได้โดยการพิมพ์คำว่าโปรตีน แล้วสอบถาม LINE แอด Dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้ ทีมงานผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม รักทุกคนสวัสดีครับ